ประเด็นแรกครับเป็นเรื่องของกรณีที่ มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาวาระเรื่องการรับทราบรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่พิจารณาศึกษา แนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาตินะครับหรือกรรมาธิการปรองดองที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ซึ่งเป็นประธานนะครับได้นำเสนอต่อสภา2 วันและ ผ่านมติของที่ประชุมของสภาไปแล้ว โดย ปรากฏถึงเสียงถึง307เสียงนะครับ ทั้งที่รัฐบาลมีอยู่300เสียง ก็ได้เสียงจากพรรคร่วม ฝ่ายค้านอีก7เสียงนะครับนี่คือสิ่งที่เป็น จุดเริ่มต้น ที่ดีในการ พิจารณาเรื่องความปรองดองซึ่งคนไทยก็อยากเห็นแต่2 วันที่ผ่านมาครับ ในมุมมองของ ฝ่ายค้านโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้าน คุณสุเทพเทือกสุบรรณรวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดแต่เรื่องเก่าๆฟื้นฝอยหาตะเข็บ และมีแต่วาทกรรมทางการเมืองนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เพราะจุดประสงค์นะครับที่ประชาชน เขาต้องการ ว่าบ้านเมืองที่มีความขัดแย้ง ตั้งแต่ปี 248 จนถึงปีปัจจุบันนี้เกือบ6 ปีแล้วนะครับ วันนี้ประชาชนไม่ต้องการให้ มีการเอาชนะคะคานกันทางการเมืองแต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ คุณสุเทพและสมาชิกพรรคนั้น ยังมองแต่อดีต ขุดคุย แล้วนำมาเป็นประเด็นของความขัดแย้ง ในโอกาส ที่ครบรอบ 66 ปีของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นสถาบันทางการเมืองที่เก่าแก่ ผมอยากจะเรียกร้องให้ คุณอภิสิทธิ์และสมาชิกพรรค ฝ่ายค้าน มองไปข้างหน้า ลืมอดีตนะครับ เพื่อทำปัจจุบัน แล้วสร้างอนาคตให้กับลูกหลาน พรรคเพื่อไทยนะครับ เจ็บปวด เพราะถูกกระทำตั้งแต่ไทยรักไทย หลังการปฏิวัติ 19 กันยายน 49 ซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยกรินเนี่ย เป็นผู้ทำรัฐประหารเป็นประธานคมช.เราเจ็บปวดนะครับตั้งแต่ไทยรักไทย มาพลังประชาชนเราก็ถูกยุบพรรคเจ็บปวดเป็นครั้งที่สอง แต่พรรคเพื่อไทย ก็ยังลืมอดีต และยังให้อภัย รวมถึง การมองประโยชน์ของประชาชนตรงกับที่พลเอกสนธิ ท่านเป็นคน ทำการรัฐประหารนะครับ เมื่อ 19 กันยายน 49 หลังจากบ้านเมืองดูว่ามีความขัดแย้ง พรรคเพื่อไทยถูกกระทำ สมาชิกพรรคผู้หลักผู้ใหญ่ถูกกระทำแต่เรายังยอมรับและให้อภัย เพื่อต้องให้การให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมขอเรียกร้อง ไปยังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนหลีกภัย ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นแกนนำพรรคและสมาชิกทุกคนของพรรคประชาธิปัตย์ ให้ลืมอดีตเปิดใจกว้าง หันมาสู่ความปรองดองที่แท้จริงนะครับ โดย เลิกขุดคุยอดีต พูดแต่เรื่องดีๆและผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยคาดหวังว่าจะให้นักการเมือง หรือพรรคการเมืองนะครับที่เป็นสถาบันเก่าแก่เนี่ยอย่างพรรคประชาธิปัตย์ เป็น พรรคการเมือง ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทย ผมเชื่อว่าความปรองดองนี้ พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาล ฝ่ายเดียว คงทำไม่ได้ ต้องอาศัยจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน พรรคฝ่ายค้าน และประชาชนทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องว่า วันนี้วันครบรอบ 66 ปีของพรรคประชาธิปัตย์ ก็คงจะมีการเริ่มต้นในวันดีๆเพื่อพี่น้องประชาชน อย่าเล่นการเมืองแบบเก่าๆอย่าเอาชนะคะคานกันหันมาทำการเมืองเพื่อบ้านเมือง หันมาทำการเมืองเพื่อประชาชนนะครับผมถือว่าความขัดแย้งที่6 ปีเนี่ย ควรจะเริ่ม ยุติและเริ่มความปรองดองในวันนี้ นะครับเพื่อนำไปสู่สิ่งที่รัฐบาล จะนำผลศึกษา ของคณะกรรมการวิสามัญเพื่อความปรองดองเนี่ย ที่สภาได้ลงมติเมื่อวานเนี่ยไปดำเนินการ ในลักษณะที่ให้เกิดความปรองดองกับคนในชาติอย่างแท้จริงนะครับ